แต่ครั้งนี้เนี่ยแหละจะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ไปดูหนังผีก็ ทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้ว ก็สู้ๆนะครับ <laughs> บอกตัวเองนะ ช่วงนี้พอเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะถ่ายทั้งเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวถ่ายแค่ทั้งหุ่นพยนต์ก็เวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะนอนครับเรื่องหุ่นพยนต์นี่สนุกมากครับผมรับรองเลยว่าคนดูทุกคนจะไม่ผิดหวังก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe madan.fun นะครับ สวัสดีครับผมภูวินทร์ครับรับบทเป็นธามในเรื่องหุ่นพยนต์และนี่คือ 5 Facts About Me ครับ ข้อที่ 1 ผมอาจจะเล่นหนังผีเรื่องหุ่นพยนต์ก็จริงแต่ผมไม่เคยดูหนังผีเลยสักเรื่องคือจริงๆแล้วต้องเล่าที่มาว่าผมเป็นคนกลัวผีมากแล้วผมไม่ชอบอะไรที่ negative แล้วไม่ค่อยอยากจะเอาอะไรที่ negative มาเข้าตัวเท่าไหร่ดังนั้นเวลามีใครเปิดหนังผีหรือมีใครชวนไปดูหนังผีเราก็จะหนีออกมาตลอดแต่ครั้งนี้เนี่ยแหละจะเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ไปดูหนังผีก็ ทำใจไว้ระดับหนึ่งแล้ว ก็สู้ๆนะครับ <laughs> บอกตัวเองนะ ข้อที่ 2 หนังเรื่องนี้ถ่าย location จริงทุกอย่างนะครับคือแทบไม่มีอะไร set up เลยก็คือใครไปดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมสถานที่มันดูอลังการจังหรือว่าทีมงานเก่งมากเลยทำเซตได้ออกมาดีมากมีบางฉากครับที่ทีมงานเซตและทำออกมาสวยมากๆแต่ก็มีหลายๆฉากอยู่เหมือนกันที่ใช้ location จริงและเป็นของจริงๆเป็นของศักดิ์สิทธิ์จริงๆก็ใครอยากจะไปตามรอยของธามตามรอยของคนในเรื่องก็ไปตามได้นะครับแต่ว่าน่ากลัวจริงๆต้องใจถึงข้อที่ 3 บางคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าสำหรับตัวผมเนี่ยตอนนั้นที่ผมถ่ายเรื่องเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวผมถ่ายซ้อนกับเรื่องหุ่นพยนต์พร้อมๆกันไปด้วยก็เลยอาจจะมีความแบบยากนิดนึงแล้วก็อาจจะดู <laughs> มีความคล้ายๆกันนิดนึงระหว่างบทของหนึ่งเดียวกับบทธามเพราะว่าไทม์ไลน์ในการถ่ายมันไล่เลี่ยกันไปแต่รับรองว่าทั้งสองเรื่องเป็นคนละอรรถรสแน่นอน fact ข้อที่ 4 ช่วงนี้พอเราไม่ค่อยมีเวลาเนาะถ่ายทั้งเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวถ่ายแค่ทั้งหุ่นพยนต์ก็เวลาว่างเมื่อไหร่ก็จะนอนครับ <laughs> ก็บอกเลยว่าช่วงนี้ด้วยความที่ถ่ายเยอะมันก็เวลานอนเราก็น้อยลงนิดนึงก็บางคนอาจจะเห็นว่าหายไปจากโซเชียลหลายพักอยู่ก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับก็คือแค่ถ่ายแล้วก็นอนครับอยู่2อย่างแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องหุ่นพยนต์นี่สนุกมากครับผมรับรองเลยว่าคนดูทุกคนจะไม่ผิดหวังก็ฝากเรื่องหุ่นพยนต์ด้วยนะครับทุกโรงภาพยนตร์และนี่คือ 5 Facts About Me ขอบคุณครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe madan.fun นะครับเจอกันครับ